สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าสำนัก ที เอ็น โบ พี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต๋องสวัสดีครับ โอ้โห พี่ต๋องครับ
ครับผม
จิกเซอร์
ใช่
<laughs> เป็นเอ่อโฉมปีล่าสุดเลยป่ะครับพี่ต๋อง
ใช่ใช่ครับปีสุดท้ายครับ
ครับ ครับ
ตัวตัวล่าสุดตอนนี้
มันถ้าถ้าอย่างนี้เขารหัสอะไรอะครับพี่ต๋อง
เอาจริงๆมันเป็น เอ็ม ศูนย์ นะครับ
อ๋อ เป็น M เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันแรก K แล้วก็ L
ใช่
แล้วก็พอมาเริ่มมาเป็น ยี่สิบ ขึ้นก็เป็น M อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
อยาก
แต่โฉมนี้ก็จะมี แอล เจ็ด แอล แปด แอล เก้า แล้วก็มาเป็น
อ๋อ
เอ็ม ศูนย์
แล้วมาเป็น เอ็ม ศูนย์ เลย
ใช่ครับ
ครับ พี่ต๋องคันนี้ถ้าชื่อเต็มๆคือ Suzuki GSX-R
พัน อาร์
พัน อาร์ ด้วย
ใช่
มันจะมี พัน เอ อีก
ใช่ครับ
ครับ อ๋อมี
ก็จะดูง่ายๆก็ดูที่ซับแทงห น้าหลัง
sub tank ครับ
จะต่างกันที่โช้คหน้ากับโช้คหลังครับ
อ๋อ โช้คหลังก็มี sub tank ด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับ
อ๋อถ้า
จะปรับได้เยอะกว่า
อืม แต่ถ้าถ้า A ก็คือไม่มี sub tank อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่ครับ
อ๋อครับพี่ต๋อง ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นจิกเซอร์คันนี้พี่ต๋องขี่อะไร แซด เอ็กซ์ หก ใช่ไหม
ใช่ แซด เอ็กซ์หก
ครับ
ครับ
<laughs> แล้วแล้วไปมาไงครับทำไมถึงแบบ
ก็พอ
เปลี่ยนได้
พอแต่ง แซด เอ็กซ์ หก แล้วมันก็เราแต่งไปพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากขยับเป็นตัวพัน
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้ายังอยู่อยู่เนี่ยเราจะเริ่มถมหนักแล้ว
ครับ ครับ
มันเริ่มจะเลยเถิด
อ๋อ เริ่มจะใส่ของเยอะไปเรื่อย
ใช่เยอะไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายพอเยอะแล้วปุ๊บเราก็ยังมีความอยากได้ขยับไปพันอีกอยู่ดี
ๆอ๋อครับ
ก็เลยตัดสินใจแบบเปลี่ยนไปเลย
ตัดเลย เขาเรียกว่า
ตัดไปเลยทีเดียว
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ใช่
<laughs> ก่อนที่จะเลยเถิดเพราะว่า
จบ ใช่จบจบไป
ครับไม่งั้นนะ ถ้า แซด เอ็กซ์ หก เนี้ยอย่างเงี้ยราคากลางๆอย่างเงี้ยใส่ของแต่งไปเรื่อยๆเนี่ยได้ตัวพันแล้วอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับผมมองว่าแบบประมาณนั้นแหละ
ครับ ครับ คือบางทีเนี่ยเราเห็นในรูปอะดูแบบเล็กๆเนาะพี่ต๋อง
ใช่ใช่
ไม่รู้นะแต่ผมผมเห็นในรูปอะจิกเซอร์จะดูเพียว
ใช่จิกเซอร์จะดูเพียวที่สุดในในตระกูล
ครับ
พันเลย
ใช่ไหมแต่มองมองจากด้านหลังนี่คือเล็กเลย
ใช่ ใช่ถ้าคือขับตามนี่ก็คือแทบไม่รู้ว่าเป็นพันซีซี
ใช่ไหม ครับผมไม่ได้ว่านะตูดมันเหมือนตัวร้อยห้าสิบเลยพี่ต๋องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับถ้าดูไกลๆเนี่ยคือใช่ปะวะ
ตูดเดียวกันกับ
ใช่ตูดเดียวกันครับ
ตูดเดียวกันแต่ถ้า
ใกล้เคียงกัน
ครับแต่ถ้าจอดอย่างเงี้ยโอ้โหล่ำบึกเลยคือคือไซส์ตรงเนี้ยมันล่ำมากเลยแต่ข้างหลังเนี่ยจะดูเพียวแต่ถ้าส่วนตัวผมผมชอบนะ
ใช่ เดียวใช่ครับ ใช่ใช่
ผมชอบให้ตูดดูเพียวแล้วก็
ใช่ตูดดูเล็ก
ครับคล้ายๆกับ เอส พันโฉมก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นปลาทูครับพี่ต๋อง
อ่าใช่ ตูดแหลม
ครับแต่อันนี้จะเบาะต่ำแล้วก็เบาะต่ำไหมพี่ต๋องว่า
อืม
ไม่ต่ำใช่ไหม
กลางๆอะครับ
กลางๆผมผมรู้สึกว่าเหมือนเบาะท้ายเขาเนี่ยจะยกขึ้นสูงขึ้น
ใช่ อาจะยกใช่ครับ
มันเลยทำให้ดูตรงคนที่นั่งคนขี่เนี่ยดูแบบดูเตี้ยลงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เตี้ยลง ใช่ครับ ใช่
เหมือนเหมือนจะเพิ่มให้ท้ายสูงขึ้นนะพี่ต๋องนะ
ใช่ครับ
ครับ
ได้ครับ
พี่ต๋องเจ้าเจ้าสำนัก ที เอ็น โบ
ได้ครับ
ทำไมพี่ต๋องถึงมาเปิดร้านได้ครับ
ก็ เริ่มจากชอบเนี่ยครับแล้วก็ทำทำรถเพื่อนกันเองทำทำให้เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยทำรถตัวเองบ้างใช่ครับ
ครับ อ๋อ ครับ แล้วอย่างพี่ต๋องนี่ต้องเรียนจบอะไรป่ะครับ
แล้วก็โดยส่วนตัวเรียนจบพวกวิศวะด้วยครับ
ขออนุญาต วิศวะเครื่องยนต์
ใช่เป็นวิศวะเครื่องกล
เครื่องกลนะครับอ๋อเครื่องกลนี่เขาทำอะไรครับพี่ต๋อง
ใช่ ก็ ก็มันก็จะแยกออกไปอีกอะครับว่าแบบ
อ๋อ
เครื่องกลเขียนแบบหรือว่าออกแบบ
ครับ อืม
ใช่ครับแล้วก็แต่ว่าจริงๆอะจบวิศวะแมคคาทรอนิกส์
ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
มันมันคืออะไรครับขออนุญาตเลยพี่ต๋อง
มันเกี่ยวกับ เอ่อ
อันนี้ผมไม่ทราบ
ระบบกลไกแขนกลหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนจบมาพี่ต๋องเปิดร้านเลยหรือว่าไปทำงานบริษัทอะไรก่อนครับพี่ต๋อง
เปิดเลยครับ
เปิดเลย
ใช่ใช่
คือคือไม่ทำงานประจำเลย
ยังไม่เคยทำครับ
ไม่เคยทำงานประจำเลยจบมาก็
ใช่ ก็เริ่มเลยใช่เริ่มตอนแรกๆก็ร้านเล็กๆครับ
ทำธุรกิจเอง ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เล็กอยู่เหมือนเดิม
แต่แต่เหมือนแบบมีของให้เลือกแล้วแต่สั่งได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ก็ตามออเดอร์ได้เลยอย่างเช่นปั๊มบนปั๊มล่างล้อมาเชสอะไรอย่างนี้มีหมด
ใช่ครับ มีหมดครับ
ครับสั่งได้หมดเลยพี่ต๋อง
ใช่จัดสภาพจัดทรงได้หมดครับ
ครับ เออครับแล้วพี่ต๋องทำเองด้วยคนเดียว
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็มีเพื่อนมาช่วยบ้างครับ
อ๋อครับ
บางที
พี่ต๋องครับอย่างร้านพี่ต๋องนี่เด่น แซด เอ็กซ์ หก มั้ย ผมว่า แซด เอ็กซ์ หก เยอะนะ
ใช่ก็
ร้านพี่ต๋องจะดังทางนั้น
ด้วยที่เราเริ่มเราเราเริ่มมาจาก แซด เอ็กซ์ หก
อ๋อ
ใช่มันก็เลยทำให้แบบว่าลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็น
ครับ
แซด เอ็กซ์ หก ครับ ใช่
อ๋อในเหมือนแบบในกลุ่ม แซด เอ็กซ์ หก เนาะ
ใช่เราซื้อรถมาเราก็เอารถมาใช้ทำงานด้วยแหละ
อ๋อ
ใช่แล้วก็แต่งไปแล้วก็
เป็น
โพสต์ไปหาเพื่อนขี่รถบ้างอะไรบ้างครับ
เหมือน แซด เอ็กซ์ หก นี่เป็นอาจารย์เลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับรื้อคันนี้รื้อทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ครับร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับพี่ต๋อง
สามปี
สามปี
สามสามปีกว่าครับ
ครับ
แต่ว่าตอนแรกก็ขายเป็นเพจ
อืม
ใช่ ขายพวกน็อตไทเทเนียม
อ๋อเป็นเพจยังไม่เปิดร้านคือคือเริ่มจากทำออนไลน์ก่อน
ใช่อยู่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ทำออนไลน์แล้วทีนี้แบบเราอยากให้มันจบแบบที่เราเลยแบบว่าเพราะว่าเราสามารถทำสีได้เลย
ครับ
ใช่แล้วก็มีบริการใส่ให้ด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างพี่ต๋องนี่ทำเองใช่ไหมครับน็อตอะ
ใช่ใช่ครับ
อย่างเช่นเขาเขามีการแบบเอ่อไฟฟ้าในการ
ใช่ครับ
ทำให้เปลี่ยนสีอะไรเงี้ยก็คือพี่ต๋องทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สามารถมาเลือกแล้วก็นั่งรอได้เลย
อ๋อสุดยอดเลยครับพี่ต๋องพี่ต๋องครับ feel feel จาก
ได้ครับ
แซด เอ็กซ์ หก มาจิกเซอร์เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าจิกเซอร์จะเบากว่าด้วย
เบากว่าเนาะ
ใช่ balance มัน
ผม balance ดีเนาะ
ดีกว่าผม
ผมว่าผมรู้สึกตอนที่เข็นรถพี่ต๋องเนี่ย
ใช่
มันดูเบา
รถมันเบา
แล้วคอมันดูอ่อนอะ
ใช่ มันดูแบบรถมันดูเบา มันดูพลิกง่าย มันดูขับง่ายครับแต่ว่าการสะบัดมันก็พอใช้ได้ครับ
เนาะ ครับ ครับ
เวลาขับเร็วๆก็มีจังหวะที่มันคำนวณช้าบ้าง
อ๋อครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าตอนที่เข็นถ้าเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ย แซด เอ็กซ์ สิบหนักอึกเลย
ใช่ <chuckles> ใช่
อันนี้เบาเลยครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับ ชอบตรง balance รถแล้วก็น้ำหนักรถ
ครับ
ใช่มันมันเบาดีมันเข็นง่ายครับ
อืม
แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าท่ามันอะได้แล้วแต่ว่าช่วงช่วงขาช่วงพักเท้าอะ
ครับ
ใช่มันยังมันยังแปลกๆอยู่
ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเป็นเกียร์เดิมนะเออครับ
ใช่ถ้าถ้าเดิม ใช่ครับ แต่คือถ้าแบบใส่เกียร์โยงไปอะ
หล่อเลย
คือจบเลยผมรู้สึกว่าระยะถ้าถ้าการขี่อะแบบโอเคเลยครับ
จบเลย ครับ คือถ้าเกียร์เดิมเหมือนไม่ดูสปอร์ตเท่าไหร่
ใช่ใช่เข่ามันจะยังแบบชันๆตั้งๆอยู่ใช่
ครับ กึ่งกึ่ง
มันยังไม่ไม่ค่อยถอยมาข้างหลังใช่ครับ
ครับ เรียกว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนละคันนี้ผมว่าอยากอยากจะมาลองจิกเซอร์บ้างแต่ตอนนั้นที่ผมเคยเล่าให้พี่ต๋องฟังครับถ้าหากว่าผมแฟดแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมันอ่ะ
อ่า ใช่
ผมก็จะขายทิ้ง
ก็ว่าจะจะเปลี่ยนรถใช่
จะเปลี่ยนรถ แต่ตอนนี้เออพอแฟดมาแล้วก็รู้สึกดีอยู่
ใช่ดีดีกว่าเดิมเยอะครับ
ดีกว่าเดิม
ขับดีกว่า smooth กว่า
มันกว่าด้วย
ใช่ครับ
น่าจะอยู่กับผมได้อีกสักปีสองปีเดี๋ยวค่อยไป
ใช่ <chuckles>
คืออันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะใครที่เบื่อเบื่อรถเนาะพี่ต๋อง
ใช่ใช่
ลองเอาไปแฟดดู
แบบ ใช่ครับมันจะได้อีกอีกอารมณ์หนึ่งเลย
ครับ
ใช่เหมือนได้รถคันใหม่อะครับ
ใช่เหมือนยืดความเบื่อเราไปได้อีกสักสองปีอ่ะส่วนตัวผมนะเดี๋ยวให้กล้องมาดูของที่พี่ต๋องใส่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ดูพวก
ได้ได้ครับ
ของเดิมอะไรที่เขาให้มากับรถดีกว่าครับพี่ต๋อง
ได้ครับผม
ได้ครับ
โอเคครับ
แผงคอนี่แผงคออะไรอะครับพี่ต๋อง
เป็นของ
ที่พี่ต๋องใส่
งานบ้านเราเนี่ยครับของพี่ออสห้าหนึ่งเจ็ดครับ
ครับ พี่ออสห้าหนึ่งเจ็ด
ใช่ครับ
อื อันนี้เท่าไหร่อะครับพี่ต๋องอย่างแผงคอเนี่ยสวยมากเลย
อันนี้มันอยู่หกพันกว่าบาทนะครับ
อ๋อ มันเวลาใส่แผงคอนี่ช่วยอะไรครับพี่ต๋องใส่แผงคอใหม่แบบนี้
อ่าจริงๆก็ได้สวยงามใช่ครับ
สวยงาม อ๋อ ไม่ไม่ได้แบบแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวป่ะครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ไม่ต่างเท่าไหร่ ก็คือสวยงามเหมือนรถสนามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเวลาขับแล้วได้เห็นแล้วรู้สึก
รู้สึกดีต่อใจ
รู้สึกดี
<laughs> ครับ
<laughs> เป็นเกลสปีดโลโก้แดงครับ
เกลสปีดโลโก้แดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โลโก้แดงนี่มันจะ top กว่าโลโก้ขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ผมชอบ feel เกลสปีดมากกว่าพวก
อืม
Brembo นะ
ครับ
ใช่โดยโดยส่วนตัวนะ
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่ามันเท่ดี
อ๋อก็
มันไม่ค่อยมีคนใส่ครับ
ไม่ค่อยมีคนใส่นะ
ใช่ครับ
เรื่องเรื่องแบบการใช้งานนะครับพี่ต๋อง
การใช้งานผมว่าโอเคดีเลยแหละ
ดี ดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สองหมื่นสามประมาณ
สองหมื่นสามประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็คืออะไหล่พวกนี้นี่ที่ที่ร้านพี่ต๋องก็น่าจะมีไหม
มีมีครับสั่งได้ครับ
มีใช่ไหมครับสั่งได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ฝากระปุกไทเท
ไทเทเนียม
ใช่ชุดเนี่ยที่เป็นสีเนี่ยคือเป็นไทเทเนียมหมดเลยครับ
ครับ อืม
ใช่ ตัวนี้ก็ไทเทนะ
ก็คือ
แต่ว่ายังไม่ได้
ไม่ได้เป่าเอาไม่ได้ไม่ได้ทำสี
ไดสีใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ อันนั้นก็คืออันนี้คือไล่ลมใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับผม
อ๋อครับ
สลักเกล
อืม
พวก เม็ดปรับชุดแต่งเป็นไทเทที่ร้านก็มีหมดครับ
อ๋อครับ อันนี้ ส่วนส่วนใหญ่ถ้าถ้าไทเทเนียมนี่ร้านพี่ต๋องก็จะเด่นเลย
ใช่ครับ
พวกน็อตไทเทเนียมหรือว่า
ใช่ครับ
อะไรต่างๆ งานสร้างอะไรก็สั่งได้หมด
ใช่ครับที่จากไทเทเนียมสั่งได้หมดเลยครับ
ครับ
ชิวหน้าก็เป็น
เอ็ม อาร์ เอ
เอ็ม อาร์ เอ ครับผม
ครับ คนนิยมเนาะ เอ็ม อาร์ เอ
ใช่ผมผมชอบ โดยส่วนตัวใช้
ชอบ
เอ็ม อาร์ เอ มาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อครับชอบความแบบความโหนกโหนกของเขาเนาะ
ใช่ใช่ชอบช่วงโหนกมัน
ครับ
สี่พันกว่าบาทครับ
สี่พันกว่าบาทครับ
น็อต
น็อต
ไทเทเนียมครับน็อตชิวหน้าแล้วก็มีอุดกระจกครับ
ไทเทเนียม ครับ
เป็นไลเทคครับ
อืม
ไลเทคอยู่สองพันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาท อันนี้ก็คือของแท้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมโอ้ผมชอบไฟหน้าเขามากเลย
ใช่
อันนี้ไฟหน้านี่ยังเป็นเป็นสีขาวหรือสีส้มครับ
เป็นขาวครับ
อ๋อ เป็นสีขาวแล้ว
ใช่ครับ เป็น แอล อี ดี แล้วครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตัว Daylight
อ๋อ Daylight
ใช่แต่ถ้าตัวพัน เอ จะไม่มีตัว Daylight
อ๋อ
ใช่ไม่มีตัว
ครับ
Daylight ตรงนี้ครับ
อืม แล้วก็พวกนี้นี่ของเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ sub tank ของเขาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับโช้คเดิมปั๊มเดิมผมผมมองว่าจานมันเขาให้มาดีอยู่แล้วนะ
ครับ ดีอาจารย์
ใช่เป็นกึ่งเป็น semi floating หมุดเหมือนทีได
อ๋อครับ
ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นหมุดครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ
ใช่มันก็จะขยับได้เหมือนพวกทีไดใช้ไปนานๆนะครับ
ครับ อืม
กันรอย
ตรงแข้งแข้งเครื่องครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นของ Racing Pro ครับ
Racing Pro อะครับ
ใช่ครับครับ
อืม
ฝาปิด Lightech ฝาปิดรูเติมน้ำมัน Lightech ครับ เกียร์โยงตัวเนี้ยมันเป็นของจาก
ที่พี่ต๋องไปใส่มา
เค เก้า มั้งครับ แล้ว
อืม
ผมมาเอามาแปลงใส่
อ๋อครับ
ใช่ครับ
มันต้องแปลงยังไงอะครับพี่ต๋อง
ก็เปลี่ยนตัวตัวอะแดปเตอร์ตรงเนี้ยครับ เนี่ยชิ้นเนี้ยคือผมทำขึ้นมาใหม่
อืม
ใช่ เพราะว่าที่ร้านก็รับครับ
อ๋อครับ
รับทำรับแปลงเกียร์โยง แปลงล้อมาเชส
อ๋อใช่ใช่
ล้อ โอแซดใช่ครับ
ครับ
เอ่อ กิวเลต ตัวเก่าอะครับ
ครับ
ไม่แน่ใจรุ่นเหมือนกัน
อืมแต่สวยเลย
ใส่ปั๊มกระทุ้งเกลียวสปีด
ครับเออใช่ ใช่ใช่อันนี้ใช่ไหมที่ที่แพงอ่ะพี่ต๋อง
ใช่ครับ
ปั๊มปั๊มกระทุ้งเกลสปีดเนี่ยนะ
ตัวปั๊มมันประมาณหมื่นครับหมื่นหนึ่งพันใช่ประมาณนั้นครับ
หมื่น อืม แล้วสายสายอันเนี้ยสายน้ำมันนี่มันคือยังไงครับพี่ต๋องอันเนี้ย
อันนี้เป็นสาย จี พี ครับ
สาย จี พี แล้วทำไม
ใช่ เป็นสาย ที่เขาใช้กันในพวก MotoGP เป็นสายน้ำมันใส
อ๋อครับ
ใช่ มันจะไม่ ไม่แข็ง
ครับ
ใช่ครับ ถ้าแบบเป็นสายทั่วไปใช้ไปนานๆ
อืม
หรืออะไรเงี้ย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแบบใช้กับน้ำมันครับ
อืม
พักหนึ่งมันก็จะแข็งเหลือง แต่อันนี้มันจะมีความแบบ
อ๋อ
นิ่มอยู่ตลอดเวลาใช่เป็นสายที่ใช้สำหรับน้ำมันเบรก
นิ่ม ยืดหยุ่น
แล้วก็มีเป็นตัวอุด
อืม ครับ เออเนี่ยผมงงตรงเนี้ยพี่ต๋องมัน
มันคือไทเทเนียมครับ
มันคืออะไรอะครับ อ๋อ
มันเป็นตัวอุดเฉยๆปกติก็จะเป็นกระปุกอะครับ
แล้วปกติมันเป็นอย่างนี้อะครับพี่ต๋อง อ๋อ
ใช่ แต่ว่าอันนี้ถอดออกให้มันดูแบบ
อ๋อเข้าใจแล้วปกติมันคือเป็นกระปุกน้ำมัน
ใช่ ใช่อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้กระปุก เราก็ใช้สาย
อ๋อใช้สาย อ๋อก็เอาน้ำมันใส่ตรงสายนี้ได้เลย
ใช่น้ำมันก็จะอยู่ในนี้ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
มันจะเลยเถิดหน่อย เปลี่ยนเกียร์โยงแล้ว ก็เลย เปลี่ยนกระทุ้งไปด้วยพอเปลี่ยนกระทุ้งไปด้วย
เออ
ก็เปลี่ยนสายไปด้วยเลยแล้วกัน
ครับสายสีเขียวๆเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ท่อเป็น Akrapovic ครับ
อาคาโปวิก
ใช่
รหัสอะไรครับพี่ต๋อง
ผมจำไม่ได้นะน่าจะเป็น
มันไม่ใช่
G จี พี หรือ
จี พี เหรอใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ น่าจะใช่นะ ผมก็จำไม่ได้
ครับ ผมก็ไม่ชัวร์ไงเพราะผมผมดูแล้วผมว่าเอ๊ะมัน Akrapovic จี พี หรือเปล่า
ใช่ครับ
น่าจะใช่แหละพี่ต๋อง
ใช่ครับว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับ
ครับ
เปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนล้อเลย
ใช่ครับ
ครับ
ชอบรถที่มันมีมีล้อ มันดูสวยดีครับ
ครับ
มีล้อแบบล้อฟอร์ส
ล้อ ล้อฟอสอะไรครับมาเชสอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคันเก่าก็ใส่
อ๋อ แซด เอ็กซ์ หกอะครับ
ใช่ครับดูสวยดี
อืมโอ้ถ้า ถ้ามีล้อแล้วก็คือ
ใช่ครับ
อะไรก็หล่อหมดอะ
ใช่
รุ่นอะไรก็หล่อนะ
ใช่ใช่
ผมว่านะ
มีล้อก็ มีล้อมีท่ออย่างเดียวก็ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
ใช่ครับ
<laughs> ใช่มันมันทำให้รถแบบดูหล่อขึ้นมามากเลยอะ
ใช่ รถมันดูเด่น
ครับ
ก็มีใส่เป็นตัวกล่องไฟเบรกแต่ง อันนี้คือไฟเดิมนะครับ
ครับ
เวลาเบรกแล้วมันก็จะกระพริบเหมือนพวก เอ็มดี
อ๋อ อ๋อมีแบบ action กระพริบนิดนึง
ใช่ครับ
แล้วรุ่นนี้ไม่มีบังโคลนใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่ครับ เป็นรถที่
เนาะ รถที่ไม่มีบังโคลนนะ
ไม่มีบังโคลนหลังให้ครับ
จิกเซอร์โคตรเท่เลยอะ
ต้องเสียเงินซื้ออีก
เออหรือไม่งั้นก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ใช่ แต่เนี่ยถ้าไม่มีบังโคลนปุ๊บ
โล่งๆเออ
เวลา เวลาเราลุยฝนหรืออะไรอะมันก็จะกระเด็นเข้าไปข้างหลัง
กระเด็นดีดเข้าไปครับ
สองพัน สองพันโล
น้อยจัด
หกเดือน
หกเดือนสองพันโลโอ้
ใช่ติดแบบบางทีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยอยากขับใช่ครับ
ไม่ไปแล้ว ครับขี้เกียจเอามาล้างนะพี่เต๋านะ
ใช่ครับ
มือคลัตช์อ่าครับ
ก็คู่กันเป็นเกลียวสปีดแดงเหมือนกัน
เกียร์สปีดโลโก้แดงเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกน็อตไทเทต่างๆ
ใช่เป็นอะไหล่แต่งไทเทเนียมครับมีทุกจุด
ครับ quickshifter นี่ติดรถมา
ใช่ครับติดรถ
เป็น up down ไหมครับพี่ต๋อง
เป็น up down ครับเป็นรุ่นหนึ่งนะที่แบบ Quick Shifter แบบ
เป็นไงครับ
เนียน
เนียนใช่ไหม
ใช่ครับเนียนเร็ว
แล้ว ครับ
ใช่ครับ
อันนี้นี่เหมือนแบบเป็นรถที่ torque หนักคือต้นต้นมาไวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาไวครับหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่นะแป๊บเดียว
อือหือ
แล้วผมว่าซูมันเป็นมันเป็นตำนานด้วยแหละ ยุค K ยุค
อ๋อครับ
ยุค L L สอง L สามอะไรเงี้ยครับ
รถมันมาแบบ
ใช่ครับ
แรงอยู่แล้วอะ
มันเป็นรถที่ดุอยู่
ครับ
ใช่ครับ ตัวเก่าผมก็ชอบนะชอบหน้าแต่ว่าผมไม่ชอบท้าย
ท้ายใหญ่เนาะ
ใช่ผมชอบรถท้ายเรียวๆมากกว่า
ใช่ไหม เออเหมือนกันเลยพี่หนองคืออันนั้นมันสวยหมดยกเว้นท้ายอย่างเดียวอะพวกตัวเคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพวก K พวก L
อืม
ตอนแรกก็
ข้างหน้าสวยนะ
ใช่ตอนแรกก็ มันโฉมนี้มันก็หลายปีแล้วแหละ
ครับ
ก็รู้แหละว่ามันใกล้แล้ว
ครับ
มันใกล้น่าจะน่าจะใกล้เปลี่ยน
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราพอใจกับโฉมเนี้ย
ครับ
ใช่เราโอเคแล้วจัดไป
จัดไปเห็นว่ามันเป็นรุ่นเดียวที่เออหน้าปัดเรือนไมล์ยังไม่เปลี่ยนเป็นจอสี
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าถ้าจะให้พูดถึงข้อด้อยมันก็คือจะมีแค่เรือนไมล์ครับ
เรือนไมล์ที่ยังเป็น
ที่รู้สึกว่าในรถในรุ่นปีเนี้ย
ครับ
ใช่ยังยังไม่ค่อยแบบ ให้มายังยังกักอยู่
ครับ
ใช่แต่ว่าก็ไม่มีปัญหามันเปลี่ยนได้
ไม่มีปัญหา ครับใช่ไหมเปลี่ยนใส่พวกแบบจอสีอะไรได้เนาะ
ใช่ ใช่เป็น เปลี่ยนเป็น เอ ไอ เอ็ม ได้ครับ
เอ เอ็ม สามสี่หมื่นใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่สี่หมื่น
ครับ
แต่ว่า ไมล์มันก็โอเคอะครับ
ใช่ไหมมันเป็นก็มันเป็นดิจิตอลอยู่อะ
ใช่ครับมันยังเป็นมันยังดีที่เป็น
มันก็
full digital นะครับ
เออ ครับ พี่ต๋องครับอย่างคันนี้มันราคาเท่าไหร่ครับราคาเต็มเขาอะ
มันแปดแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันว่ะ
อ๋อแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ครับ
ดูว่าพี่ต๋องสูงประมาณร้อยหกสิบเจ็ดใช่ไหมหกสิบหกหกสิบเจ็ดนะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ต๋อง ก็เขย่งแล้ว
คือมันเขย่งนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะ balance รถมันดี
ครับ ใช่ไหม
น้ำหนักรถมันเบา
ครับ
ใช่คือ คือถ้ารถมันไม่หนักอะต่อให้เราเขย่งสุดขาอะมันเราก็ทรงตัวได้ไง
ครับ ก็ได้อยู่
ใช่ถ้าเวลาติดไฟแดงก็ใช้ ปกติอะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม นี่ อ๋อถ้าถ้าเหมือนติดไฟแดงก็สไลด์แบบประมาณนี้
ใช่แล้วก็สไลด์ปกติครับ
ครับ
แต่ถ้าแบบเวลาเราอยู่
เออเนี่ยเนี่ยฮะเอออย่างอย่างอารมณ์สองเท้าอย่างนี้เขย่งเลยสองข้างเลย
ใช่ครับ
แต่แบบรถมันเบามันขี่ง่าย
ใช่แต่รถมันอยู่ได้ครับรถมันเบา
ครับ
เนี่ยเราโยกเราแบบ
เออ
คือมันเบาครับ
เออแต่แต่ต้องบอกว่าพี่ต๋องโหลดลงนิดนึงไหมโหลดปะไม่ได้โหลดนะ
ไม่ครับ ใช่อันนี้คือเดิมเลย
เดิมๆอ๋อเดิมๆก็คือแบบประมาณนี้เลย
ใช่ข้างหลังก็เดิมไม่ได้ยังไม่ได้เซ็ตโช้คยังไม่ได้อะไรเลยครับ
ครับไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ครับ
พี่ต๋องผมขออนุญาตนั่งหน่อย
ได้ได้ได้ครับ
ขอนั่งนั่งค่อมหน่อย
เอาเลยครับ
โอ้มันเบาจริงๆอ่ะ มันเบาจริงๆผมผมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับพี่ต๋องก็ถือว่าได้เลยแหละได้อยู่โอ้โห ฟิวมันได้เหรอ คนเรานะ มันไม่รู้จักพอนะ
<laughs> ใช่ใช่
บางคนเขาเอ้ย อัพมา ต้องสปอร์ตพันอะไรอย่างเงี้ยถึงจะจบแต่พอขี่สปอร์ตพัน
ใช่ ปุ๊บก็อยากไปรุ่นอื่นอีก
ไปอยากไปก็อย่างอย่างพี่ต๋องยัง ยังอยากจะขายนี่ไปเล่นดูคติเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วงนี้เริ่มไปมองมองแบบฮาร์เลย์อะไรแล้วอะ
<laughs> เริ่มไปไหลแล้วอ่ะ <laughs> ครับ
ใช่ ใจเริ่มไปแล้ว
อย่างจิกเซอร์เนี่ยไม่ต้องกดแช่นะกดกึกเดียวปล่อยได้เลย
ใช่ครับมันจะมีตัวจิกเซอร์จะดีอีกอย่างก็คือมันจะมีระบบช่วยสตาร์ท
ครับ
ใช่เราไม่ต้องกดแช่เราแค่กดปุ๊บมันก็จะติดให้เองนะครับ
อ๋อ เออมันก็ทำงานของมันเอง
ใช่ปกติเราจะต้องกดแช่จนกว่ามันจะติดแล้วเราก็ปล่อย
ครับ ครับแต่เนี้ยกดกึกเดียวไหนลองลองไหม
ใช่ครับ ใช่ลองลองได้
ครับ กดนี้กึกเดียวเลย
เดี๋ยวต้องเปิด off run ก่อนอ่า
อ๋อครับ
แล้วก็กดทีเดียว
กดลงไปเลยนะครับพี่ต๋อง
ใช่ครับแล้วก็ปล่อย
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้เป็นไฟผ่าหมากครับ
อ๋อครับ โอ้
ใช่
โอ้
มันก็จะมีตัวเนี้ยที่ไม่ไม่รุ่นอื่น
ไม่มี
ไม่ไม่มีใช่ครับยังไม่มีรุ่นไหนมีนะ
ไม่มีเนาะ ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ต๋องมากเลยที่พาผมแล้วก็ทุกๆคนมาดูตัวจริง
ได้ครับ ยินดีครับผม
ผมชอบมากเลยจิกเซอร์เนี่ยผมชอบจิกเซอร์กับชอบปลาทูที่ผมชอบเลย
อ่า ใช่
ฝากร้านหน่อยครับพี่ต๋อง
ก็ครับฝากร้านด้วยครับ Tn Racing Shop นะครับแล้วก็
ที เอ็น Racing Shop อ่าครับ
ใช่ครับ Not Titanium แบรนด์ ที เอ็น Bolt
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ฝาก กดกดไลค์เพจกดติดตามเพจด้วยครับ
ครับ
ลูกค้าท่านท่านไหนสนใจก็ทักมาในเพจได้ครับ
ครับตอนนี้พี่ต๋องทำช่อง
ใช่ครับ
YouTube อยู่ไหมเนี่ย
ใช่ครับทำช่อง YouTube อยู่ด้วยครับ
อ๋อครับก็
ใช่เป็นชื่อร้านเลยครับ
ชื่อร้านที่
Tn Racing Shop ใช่
อันนั้นก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ
ใช่ครับก็จะมีพวกไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับ
อะไหล่แต่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
แบบว่าขี่รถ
ครับ
ขี่รถเล่นบ้าง
ขี่รถเล่นแล้วก็มีแบบ
เอ่อการติดตั้งอะไหล่ใช่แล้วก็พวก
อ่าครับก็เข้าไปดูได้
รีวิวอะไหล่แต่งอะไรเงี้ยครับ
ครับพวกแบบพวกปั๊มพวกอะไรต่างๆก็รีวิว
ใช่ พวกเอ่อน็อตหรือว่าพวก ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่ต๋อง
ใช่ก็มีอยู่ในช่อง
ครับ
กด Subscribe กดไลค์
ครับ กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ได้ครับ
<laughs> ครับฝากด้วยใครที่สนใจอะไรแต่งก็ลองทักมาดูครับร้านอยู่ที่แถวนนทบุรีแถวไซม้า
ใช่ครับ ใช่รัตนาธิเบศร์ครับ
ครับ รัตนทิเบศ
ใช่หาหาไม่ยากครับ
ครับ หาไม่ยากก็ลองคุยในเพจแหละ
แยกแครายใช่ครับ
ครับเดี๋ยวส่งแมปส่ง จี พี เอส อะไรให้
ได้ครับ
ครับพี่ต๋องเดี๋ยวก่อนจากขอฟังเสียงท่ออีกครั้ง
ได้ได้ครับ
ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่ต๋องขอบพระคุณอีกทีครับ
ครับขอบคุณครับ